ที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคุณนะ 3ถ้วย 4ดาบ 9ไม้ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ คือในตอนนี้จิตใจของคุณน่ะมันว้าวุ่นมากเลยนะ คุณจะสังเกตว่าพลังงานของไพ่ที่ออกมานะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ไม่กล้ากลัวนะคะ มีความไม่กล้าที่จะพูด ไม่มั่นใจ กลัวจะผิดหวัง กลัวจะผิดพลาด กลัวจะไม่เป็นไปเหมือนที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้นะคะ ทำได้เพียงแค่รอ ทำได้เพียงแค่เฉย เราให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไป อารมณ์แบบนี้เลยนะ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยที่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากพูดนะ อยากบอกนะ อยากแสดงความรู้สึกนะ แต่กลัวค่ะ มีความรู้สึกกลัวถูกปฏิเสธอะ มันเลยทำให้ตัวของคุณนะมีจิตใจที่ว้าวุ่นนะคะ กระวนกระวายใจ ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะต้องเริ่มยังไง คุณก็เลยปักหลักรอก็แล้วกัน รอดูว่าเขาจะยังไง เขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบเรากันแน่ เขาจะสานต่อความสัมพันธ์กับเราไหม หรือเขาจะมีใครหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ คือคุณน่ะในณเวลาเนี้ยไม่กล้าที่จะเดินหน้าเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะคุณไม่ค่อยมั่นใจตัวเองแล้ว ที่ผ่านมาบีมองว่าตัวของคุณน่ะก็พยายามนะ พยายามเข้าหา พยายามแสดงความรู้สึก พยายามให้เขารับรู้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็ดูนิ่งๆอ่ะ มันเลยทำให้คุณเองอ่ะกลัวที่จะแสดงความรู้สึกออกไปในตอนนี้ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วไปดูพลังงานของเขานะ The Star นะคะ 2ถ้วย 1ถ้วย Justice เขาก็ดูเป็นคนนิ่งจริงแล้วค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ เขาเป็นคนบ้างานนะเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินนะมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเลยนะคะ ก็ไม่แปลกที่คุณเองจะกระวนกระวายใจไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะนะ พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดในราศีตุลและราศีกุมค่ะ ถ้าเป็นธาตุก็มีธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะคะ คือตอนนี้อย่างที่บีพูดไปแล้วว่า สมองของเขาเนาะ ใช้คำนี้เลยนะว่าสมองของเขาทั้งหมดเกือบ 100% อยู่ที่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินจริงๆค่ะ เขาจะมีแต่ความคิดที่มันเกี่ยวกับงาน วันนี้งานจะเป็นยังไง พรุ่งนี้จะต้องทำอะไร มันเหมือนเขาเองอะวางแผนจัดการเรื่องของการงานการเงินนะคะ ซะเต็ม 100% เลยในสมองของเขาในความคิดของเขา เพราะเขาเองเป็นคนที่ต้องการให้ทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ ไม่ต้องการให้มีข้อผิดพลาดนะคะ เขาจึงไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของความรัก เท่าที่มันควรจะเป็น แล้วดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยก็เรียกว่ายังไม่ได้มั่นคงยังไม่ได้ชัดเจน แต่คุยกันมาสักพักแล้วรู้จักกันมานานพอสมควร สานความสัมพันธ์กันมาเหมือนมันจะมีความรู้สึกพิเศษนะคะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีว่ามันพิเศษจริงๆหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตัวของเขาเองก็ไม่ได้แสดงออกอะไรให้คุณเห็นชัดเจนด้วยอะนะคะ นี่คือพลังงานของเขานะ เขาค่อนข้างนิ่งแต่เขาเป็นคนตรงไปตรงมานะ แต่ตรงไปตรงมาของเขาน่ะ มันใช้ได้กับเรื่องงานเรื่องเงินนะ เรื่องอื่นในชีวิตนะ แต่ยกเว้นเรื่องของความรัก เขาจะเป็นคนปากแข็งอะ ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันหรอกค่ะ แล้วในบางครั้งอะก็ชอบพูดอะไรทำร้ายจิตใจด้วยนะคะ มาตอบคำถามกันนะคะว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ The World นะ เด็กถือเหรียญ Death The Magician Strength เขาก็มองว่าคุณเก่งนะเนี่ย โอเค The Chariot นะคะ แล้วก็ สามเหรียญ ใต้สำรับนะ ที่ผ่านมาน่ะ เขาก็มีความชอบให้กับคุณในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ เป็นความรู้สึกพิเศษเป็นคนรักอะค่ะ เพราะดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะ ยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับคนเก่าที่เขาเองก็ยังไม่ลืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองจึงไม่ได้เปิดใจ ให้ใครเข้ามาเพื่อเป็นรักครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ที่ผ่านมาเขามีความชอบให้กับคุณนะ แต่มันยังไม่ได้พิเศษจนข้ามไปเป็น คนรัก ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ทำงานกันหรือเพื่อนเรียนอะบีก็บอกได้เลยว่าเขาก็มองคุณในมุมของเพื่อนนะคะ เขาก็มองคุณในมุมของเพื่อนอะเนี่ยนะคะ ไพ่ใต้สำรับออกมาก็มีแต่ไพ่ลักษณะแบบนี้คือก็ยังไม่ได้มีความคิดอะไรที่จะมากเกินกว่าคำว่าเพื่อนเลย แล้วดูเหมือนว่าคุณเองก็ยังไม่กล้าที่จะข้ามขั้นด้วย เพราะคุณเองก็กลัวที่จะเสียเพื่อน บีมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นลักษณะของ friend zone นะ แล้วตัวของเขาเองมีความชอบให้กับคุณ แต่เป็นความชอบในลักษณะที่เพื่อนนะคะ รู้สึกถึงมิตรภาพที่เพื่อนมีให้ มันยังไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เรียนเก่ง ทำงานเก่ง ดูแลตัวเองนะคะ ได้ดี แต่ตัวของเขาเองยังไม่ได้คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะเขายังไม่ลืมความสัมพันธ์ครั้งเก่า ไพ่มันค่อนข้างชัดเจนนะ ไพ่เดทนะคะ มาคู่กับ The Chariot เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันคือการที่เขาเองเคยถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาพยายามมากๆ แล้วการถอยออกจากความสัมพันธ์ที่เขาพยายามมามากๆนะคะ เพิ่งจะถอยมาเมื่อ กรกฎา หรือนานกว่านั้นก็คือพฤศจิกาปีที่แล้ว นะคะแล้วบีก็มั่นใจได้ว่าถ้าคุณเป็นเพื่อนกันเนี่ย คุณก็จะรับรู้เรื่องราวตรงนี้ว่าเขาเองออกจากความสัมพันธ์กับคนเก่ามาแล้วเขาเองก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ แม้ว่าคุณทั้งสองคนนะคะจะทำบางอย่าง นะคะ เหมือนจะเป็นแฟนกันก็จริงอะแต่มันคืออยู่ใน friend zone นะคะ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน มันเป็นลักษณะแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของเขาเองรู้สึกดีที่มีคุณอยู่ เขาเองก็มีความชอบให้กับคุณนะคะ ในความรู้สึกที่เขาสามารถที่จะให้กับคุณได้ แต่มันยังไม่ได้ข้ามขั้นที่จะไปเป็นคู่รักกันจริงๆ เพราะเขาก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้น เพราะตัวของเขาเนี่ยเหมือนเขาอาจจะบอกกับคุณก็ได้ค่ะว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ เขาไม่อยากให้คุณต้องมาเสียใจเพราะเขา ให้เราอยู่กันแบบนี้ไปก่อน ถ้าหากว่าเขาลืมคนเก่าของเขาได้เมื่อไหร่ เขาจะคิดอีกทีนึงว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เขาอาจจะพูดกับคุณแบบนี้ก็ได้นะ นี่มันเป็นสิ่งที่พี่ไพ่เขาส่งมาให้บีเมื่อกี้นะ เพราะว่า ลักษณะความสัมพันธ์น่ะ มันออกมาในลักษณะแบบนี้จริงๆค่ะ บีก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงของใครนะ แต่บีอยากจะบอกคุณว่าความรู้สึกดี ความปรารถนาดี มีให้กันและกันมาตลอดค่ะ คุณมีให้เขา เขามีให้คุณ ดูแลซึ่งกันและกัน ก็เป็นความปรารถนาที่ให้กันด้วยใจที่แท้จริง นะคะ แต่ตัวของเขาเองก็ยังไม่ได้มองอะไรที่จะไปได้ไกลในส่วนของการเป็นคู่รักขนาดนั้น ประมาณนี้ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ก็จะยังคงอยู่แบบนี้แหละนะคะ อยู่ในสถานะที่ให้กันได้ในตอนนี้นะ พัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะ คุยกันไปเรื่อยๆ เพราะบีก็มั่นใจแหละว่าถ้าเขาอะค่ะ ลืมนะคะ อดีตของเขาได้เมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้กับคุณ เพราะพลังงานของคุณและเขามีความเป็น soulmate ของกันและกัน แต่ว่า soulmate อะค่ะ มันเป็นเพียงแค่คำจำกัดความเท่านั้นนะคะ soulmate ของเราเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาแล้วอุปถัมภ์เราไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องคือได้หมดเลยทุกคน มีพลังงานที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่อุปถัมภ์เราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนคนนี้เขาก็มีพลังงานแบบนั้นเหมือนกัน เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ได้มีการคุยกัน ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยพูดไม่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้ค่ะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าลักษณะความสัมพันธ์ไปกันได้เรื่อยๆ เข้าใจซึ่งกันและกันก็ไปกันแบบนี้ไปก่อน เพราะบีย้ำเลยว่าตัวของเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้สถานะกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณและเขาน่ะจะมีความเป็นคู่ของกันและกันมาก็จริงนะคะ แต่มันเป็นการเข้ามาเพื่ออุปถัมภ์กันในช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งนะ แต่ในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะตัดใจนะคะ จากสิ่งเดิมๆ จากสิ่งเก่าๆ ได้แบบ 100% อะ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่เขาเองก็จะมีให้กับคุณนะคะ มากกว่าเดิมได้ เพราะตอนนี้เขาเหมือนสร้างกำแพง เขาเหมือนแบบสร้างเกราะป้องกันมาไม่ให้รู้สึกแบบนั้น not the right time นะคะ ยังไม่ใช่เวลานี้จริงๆค่ะ เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่ความสัมพันธ์มันจะคืบหน้านะคะ ทุกอย่างยังไม่ใช่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย พี่ไพ่ก็ย้ำนะ ย้ำมานะคะ 3 ใบแล้วนะว่า บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นก็ได้ บางทีอะค่ะ คุณอาจจะต้องใช้ใจนะคะ สัมผัส ลองสัมผัสดูว่า ความรู้สึกที่ได้รับมานะคะ มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ เพราะว่าในตอนนี้น่ะ อะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ มันก็ยังคงไม่สามารถเป็นไปได้จริงๆค่ะ เพราะมันยังไม่ถึงเวลานั้น แต่นะคะ no need to worry ก็ขึ้นมา คือ ตอนนี้ สถานะที่ให้กันเป็นแบบไหน ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อยู่ในสถานะของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วทุกๆอย่างค่ะ มันจะเป็นไปตามเวลาตามกระบวนการของความสัมพันธ์ของคุณและก็เขานะคะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวล เพราะทุกอย่างในอนาคตอะค่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากการกระทำของเรานะ มาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 24 คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 19 ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 3 ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 10 คนที่เกิดวันที่ 16 ค่ะ โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ